หลายคนคงรู้อยู่แล้วนะครับว่าทะเลทรายที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็คือทะเลทรายสะฮาราครับ มันเป็นทะเลทรายที่อยู่ทางตอนเหนือของทวีปแอฟริกา มีความกว้างกว่า 9,200,000 ตารางกิโลเมตรครับ ขนาดพอๆกับสหรัฐอเมริกาทั้งประเทศเลยครับ และใหญ่กว่าประเทศไทยประมาณ 18 เท่าครับ มันอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่ร้อนที่สุดในโลก แต่มันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลกครับ มันแทบจะไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลย สิ่งมีชีวิตต่อตารางเมตรเนี่ยน้อยมากๆครับ เมืองที่มีมนุษย์อาศัยอยู่ก็มีประชากรที่เบาบางมากๆครับ โอเค การให้เห็นภาพทะเลทรายที่เต็มไปด้วยทราย เต็มไปด้วยเนินทรายแบบเนี้ยอาจจะสร้างภาพจำผิดๆของทะเลทรายสะฮาราไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าทะเลทรายสะฮาราไม่ได้เป็นแบบนี้ไปทั้งหมดครับ บางที่ก็มีลักษณะเป็นดินเป็นหินเยอะกว่า บางที่ก็เป็นเมืองที่มนุษย์อาศัยอยู่ได้ บางเมืองก็มีต้นไม้อยู่เยอะด้วยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับว่ามันเบาบางมากๆครับจำนวนเมืองจำนวนสิ่งมีชีวิตจำนวนมนุษย์ต่อพื้นที่เนี่ยค่อนข้างน้อยครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าทะเลทรายสะฮาราจะอาศัยอยู่ไม่ได้เลยครับ ชื่อทะเลทรายสะฮาราเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่แปลกๆนิดนึงนะครับ เพราะคำว่าสะฮาราเป็นภาษาอาหรับิกที่แปลว่าทะเลทรายครับ ทะเลทรายสะฮาราก็เลยแปลว่า ทะเลทรายทะเลทรายครับ จริงๆชื่อหลายอย่างบนโลกนี้ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนี่แหละครับ ว่าไหมครับ แต่ทะเลทรายซาฮาราเนี่ยไม่ได้แห้งแบบนี้ตลอดเวลานะครับ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ในอดีตครับ ในอดีตเนี่ยพื้นที่นี้ก็เคยเป็นพื้นที่ที่เขียวขจี มีทั้งพื้นที่ป่าและพื้นที่แบบทุ่งหญ้าสะวันนา มีแม่น้ำ มีทะเลสาบ มีสัตว์ต่างๆ อาศัยอยู่มากมายครับ แต่ทำไมในปัจจุบันนี้มันถึงกลายเป็นทะเลทรายอันแห้งแล้งแบบนี้ได้ มันเกิดอะไรขึ้น ในปี 1850 ก็ได้มีนักสำรวจชาวเยอรมันที่ชื่อว่า Heinrich Barth เขาได้เข้าสำรวจทะเลทรายซาฮาราในพื้นที่ที่ไม่เคยมีคนยุโรปเข้าถึงมาก่อนครับ แล้วเขาก็ได้ค้นพบเรื่องราวที่น่าประหลาดใจที่แม้แต่ตัวเขาก็ให้คำตอบไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่ เขาได้ค้นพบรูปวาดของมนุษย์โบราณภายในถ้ำต่างๆ แล้วภายหลังเราก็รู้ว่ารูปภาพเหล่านี้มีอายุมากกว่า 5,000 ปี โดยรูปวาดพวกนี้ครับมันจะมีรูปวาดของสัตว์ที่อยู่ในภูมิประเทศแบบทุ่งหญ้าสะวันนาทั้งช้าง ยีราฟ ฮิปโป ควายป่า อะไรพวกนี้ครับ แล้วรูปวาดนี้ก็อยู่ในถ้ำกลางทะเลทรายอันแห้งแล้ง ที่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะมีสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ครับ และต่อมาเราก็พบรูปวาดแบบนี้อีกหลายแห่งในแอฟริกาเหนือเลยครับ แล้วแต่ละที่ก็คือทะเลทรายอันแห้งแล้ง ที่ไม่มีทางที่สิ่งมีชีวิตแบบนี้ หรือแม้แต่มนุษย์โบราณที่วาดภาพเหล่านี้ขึ้นมาจะอาศัยอยู่ได้เลยครับ ถ้าจะบอกว่ามนุษย์โบราณได้เดินทางข้ามทะเลทรายมา แล้วมาพบเจอกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ที่ทุ่งหญ้าสะวันนาแถวแอฟริกากลาง แล้วก็เดินกลับไปที่ถ้ำตัวเองทางทะเลทรายตอนเหนือ แล้ววาดรูปนี้ขึ้นมา ก็ไม่น่าเป็นไปได้ครับ อีกทั้งรูปร่างของสัตว์ต่างๆที่วาดออกมาเนี่ยมีความถูกต้องและแม่นยำสูงมากๆ อนาโตมีของสัตว์ต่างๆเนี่ยค่อนข้างแม่นยำเลยครับ แปลว่าจิตรกรที่วาดรูปเหล่านี้เนี่ยจะต้องคุ้นเคยกับสัตว์พวกนี้เป็นอย่างดี น่าจะเห็นพวกมันทุกวันครับ ก็แปลว่าสัตว์เหล่านี้เนี่ยต้องอาศัยอยู่ใกล้ๆถ้ำนี่แหละครับ แล้วภาพในบางพื้นที่ก็บ่งบอกได้ว่า มนุษย์โบราณรู้จักการปศุสัตว์ มีการเลี้ยงวัวด้วยครับ จากข้อมูลเหล่านี้ก็ทำให้เราคิดว่าพื้นที่ทะเลทรายสะฮาราในอดีตน่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมแบบป่าและทุ่งหญ้าสะวันนาครับ นาย Heinrich Barth เนี่ยก็คิดอย่างนั้นครับ แต่เขาหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้นักธรณีวิทยาทำการสำรวจชั้นหินต่างๆที่ทะเลทรายสะฮารา แล้วพวกเขาก็พบว่าเมื่อราวๆ 14,500 ปีที่แล้ว จนไปถึง 5,000 ปีที่แล้ว ทะเลทรายซาฮาราเคยเป็นพื้นที่สีเขียว ชุ่มชื้น มีร่องรอยการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์มากมาย แล้วนักธรณีวิทยาก็เรียกช่วงเวลานี้ว่า African Humid Period หรือชื่อเล่นก็คือ Green Sahara หลายคนคงเคยได้ยินเรื่องทรายจากซาฮาราถูกพัดข้ามทะเลไปยังอเมริกาใต้ และมันก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขตลุ่มแม่น้ำอเมซอนมีความอุดมสมบูรณ์ โดยทรายเหล่านี้ได้นำเอาฟอสฟอรัสที่เป็นธาตุสำคัญในการเจริญเติบโตของพืชมาสู่ป่าอเมซอนครับ แล้วฟอสฟอรัสนี่เองก็เป็นธาตุสำคัญที่พวกเราเอาไปใส่ในปุ๋ยนั่นแหละครับ เมื่อตรวจสอบชั้นหินบริเวณชายฝั่งทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา เราก็พบว่าในช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยจะมีการทับถมของเม็ดทรายเป็นจำนวนมากครับ นั่นก็ make sense เพราะว่าทรายที่จะพัดจากทะเลทรายไปยังอเมริกาใต้เนี่ยก็จะมีการหล่นตกลงมาในทะเลจำนวนมากครับ ในขณะที่ชั้นหินในช่วงเวลา African Humid Period เนี่ยจะมีปริมาณทรายที่น้อยกว่ามากๆ นั่นก็แปลว่าช่วงเวลานั้นแผ่นดินแอฟริกาตอนบนเนี่ยไม่ได้เป็นทะเลทรายแบบที่เราเห็นในปัจจุบันครับ นอกจากนี้ครับในทะเลทรายซาฮาราเนี่ยก็มีร่องรอยของแม่น้ำโบราณ ทะเลสาบโบราณอยู่มากมายเลยครับ แต่ว่าพวกมันแห้งเหือดไปเกือบหมดแล้ว ในปัจจุบันนี้ก็ยังหลงเหลือทะเลสาบที่ยังแห้งไม่หมดนะครับ อย่างเช่นทะเลสาบชาดในประเทศชาดครับ โดยปัจจุบันนี้มันก็เป็นเพียงแค่ทะเลสาบน้ำจืดตื้นๆนะครับ ที่มีพื้นที่ประมาณ 2,000 ถึง 5,000 ตารางกิโลเมตร หรือก็คือขนาดประมาณ 1-3 เท่าของพื้นที่กรุงเทพครับ โดยพื้นที่ของมันเนี่ยจะกว้างใหญ่หรือว่าจะเล็กลงเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลต่างๆครับ แต่ร่องรอยทางธรณีวิทยาก็ได้บอกเราว่า ทะเลสาบนี้เคยมีพื้นที่ที่กว้างกว่านี้มากๆครับ โดยในช่วง African Humid Period เนี่ยมันมีพื้นที่ได้มากถึง 400,000 ตารางกิโลเมตร หรือพื้นที่ประมาณ 80% ของประเทศไทยในปัจจุบันเลยครับ หรือก็คือขนาดประมาณทะเลสาบแคสเปียนนั่นแหละครับ และรอบๆทะเลสาบนี้ก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และสิ่งมีชีวิตมากมายหลายชนิดครับ และที่น่าสนใจก็คือ บริเวณนี้ก็อยู่ใกล้กับที่ที่เราพบฟอสซิลของ sahelanthropus tchadensis โฮโมนิดที่เก่าแก่ที่สุดด้วยนะครับ นอกจากทะเลสาบชาดที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ในอดีตก็เคยมีทะเลสาบและก็แม่น้ำมากมายอีกหลายสาย ที่เคยอยู่ที่แอฟริกาเหนือเมื่อ 10,000 ปีที่แล้วนะครับ เราพบฟอสซิลของสิ่งมีชีวิตมากมายทั้งช้าง ยีราฟ ฮิปโป เต่า หอย หรือแม้แต่ปลานะครับ ซึ่งก็เป็นปลาชนิดเดียวกันกับที่เราพบในแม่น้ำไนล์ด้วยนะครับ นอกจากนี้เราก็ยังพบอุปกรณ์ล่าสัตว์อุปกรณ์ตกปลาของมนุษย์โบราณมากมายบริเวณนี้ด้วยครับ โดยเฉพาะบริเวณทิศตะวันออกของทะเลทรายซาฮาราครับ แล้วเมื่อเราตรวจสอบอายุของอุปกรณ์ต่างๆของมนุษย์ เราก็พบว่ามนุษย์อาศัยอยู่ที่บริเวณนั้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ 9,000 จนถึง 5,000 ปีที่แล้วครับ หรือก็คือครึ่งหลังของ African Humid Period ครับ แล้วหลังจาก 5,000 ปีที่แล้วเป็นต้นมานะครับ ความชื้นบริเวณพื้นที่แอฟริกาตอนบนก็เริ่มลดลง น้ำเริ่มแห้งเหือด สัตว์ต่างๆก็เริ่มอพยพลงมาทางใต้ พื้นที่ทางตอนเหนือเริ่มแห้งแล้งมากขึ้นเรื่อยๆ และก็กลายเป็นทะเลทรายอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครับ พอน้ำลดลง น้ำแห้ง ปลาก็หายากครับ เป็นที่มาของผู้สนับสนุนของเราในคลิปนี้ น้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity ครับ กรดไขมัน Omega-3 ในน้ำมันปลาเนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงสมอง แล้วก็สนับสนุนระบบการทำงานต่างๆของร่างกาย ถ้าเรากินปลาอย่างน้อยสัปดาห์ละ 2 มื้อ เราก็จะได้รับ Omega-3 เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดี เพราะว่าอาจจะไม่ได้กินปลาบ่อยขนาดนั้นในบางสัปดาห์ครับ เลยก็ต้องใช้ตัวช่วยอาหารเสริมน้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity นี่แหละครับ ที่เป็นน้ำมันปลาบริสุทธิ์จากประเทศนอร์เวย์ บรรจุอยู่ใน softgel ขนาดเล็ก กินง่ายกินสะดวกนะครับ ถ้าใครรู้ตัวว่าอาจจะกินปลาน้อยเกินไป ก็ใช้น้ำมันปลา Omega-3 Norway Daily ของ Clarity เป็นตัวช่วยด้วยนะครับ แต่อย่าลืมกินอาหารหลักให้ครบถ้วนกินปลาจริงก่อนนะครับ แล้วค่อยใช้อาหารเสริมเมื่อเรารู้สึกว่ากินปลาจริงน้อยเกินไปครับ อย่าใช้อาหารเสริมแทนอาหารหลักกันละครับ แล้วเหตุการณ์ Green Sahara เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมตอนเหนือของแอฟริกาถึงมีความชื้นสูงมากๆ เรื่องนี้จะตอบได้เราต้องออกไปนอกโลกกันก่อนครับ นอกจากโลกจะโคจรรอบดวงอาทิตย์แล้ว แกนโลกก็ยังเอียง 23.5 องศา เมื่อเทียบกับระนาบการหมุนด้วยครับ แล้วในช่วงฤดูฝน หรือก็คือประมาณเดือนมิถุนากรกฎาเนี่ย ก็จะเห็นว่าซีกโลกเหนือหรือว่า Northern Hemisphere นะครับ จะรับแสงจากดวงอาทิตย์มากกว่าซีกโลกใต้ แล้วทะเลทรายซาฮาราเนี่ยที่อยู่ในซีกโลกเหนือ ก็จะได้รับความร้อนมากกว่าซีกโลกใต้ทำให้อากาศเหนือทะเลทรายซาฮาราเนี่ยมีความร้อนมากกว่าอากาศเหนือซีกโลกใต้ครับ แล้วอากาศร้อนจะมีความกดอากาศต่ำ อากาศเย็นมีความกดอากาศสูง อากาศจะไหลจากที่ที่มีความกดอากาศสูง ไปยังที่ที่มีความกดอากาศต่ำ อากาศจากทะเลใต้ก็จะเข้าสู่แอฟริกาเหนือครับ แล้วอากาศจากทะเลเนี่ยมันก็จะพัดพาเอาความชื้นและฝนมาด้วยทำให้ทิศตะวันตกของ Africa ชุ่มชื้นเป็นป่ามีต้นไม้ แต่ความชื้นนี้ไม่ได้มากพอที่จะทำให้ทะเลทรายสะฮาราที่อยู่ทางตอนเหนือของแอฟริกาชุ่มชื้นได้ครับ ถ้าสังเกตดีๆเราก็จะเห็นว่าทะเลทรายสะฮาราเนี่ยจะอยู่ละติจูดใกล้เคียงกับประเทศไทยและอินเดียนะครับทำให้มีช่วงมรสุมใกล้เคียงกับประเทศไทย เราจะเห็นว่าฤดูฝนหรือว่าพฤษภาคมจนถึงกันยายนเนี่ยจะมีน้ำฝนขยับขึ้นมาทางตอนเหนือนิดหน่อยครับ เพราะว่าช่วงนั้นซีกโลกเหนือรับแสงอาทิตย์มากกว่าครับ แล้วพออยู่ในช่วงตุลาคมจนถึงมีนาคมเนี่ยปริมาณน้ำฝนจะขยับลงมาด้านล่าง นั่นก็เพราะว่าซีกโลกใต้จะรับแสงอาทิตย์มากกว่าครับ และถ้าไปดูที่ประเทศไทยเนี่ยช่วงฤดูฝน ฝนจะตกทั้งประเทศครับ แต่นอกฤดูฝนแล้ว ฝนจะตกอยู่เฉพาะแถวภาคใต้เท่านั้น นั่นก็ทำให้ภาคใต้ของประเทศไทย เป็นพื้นที่ที่มีฝนตกชุกตลอดทั้งปีครับ แต่พลังงานความร้อนที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์ในปัจจุบัน แม้โลกจะเอียงเอาด้านซีกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์แล้วก็ตามนะครับ มันยังไม่มากพอที่จะทำให้แอฟริกาเหนือกลายเป็นพื้นที่สีเขียวได้ แล้วถ้าเราต้องการให้แอฟริกาเหนือหรือว่าพื้นที่ทะเลทรายสะฮารา กลายเป็นพื้นที่สีเขียวเนี่ย มันก็ตรงไปตรงมาครับ เราต้องการพลังงานแสงอาทิตย์ที่มากกว่านี้ และเหตุการณ์นี้ก็เคยเกิดขึ้นในอดีตครับ เรารู้ว่าโลกของเราเนี่ยไม่ได้โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นทรงกลมสมบูรณ์นะครับ มันจะมีความเป็นวงรีอยู่นิดหน่อย แล้วเหตุการณ์นี้มันก็จะทำให้เกิดตำแหน่ง2ตำแหน่งขึ้นมา นั่นก็คือตำแหน่งที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดที่เรียกว่า Perihelion และตำแหน่งที่ไกลดวงอาทิตย์ที่สุด หรือที่เรียกว่า aphelion ครับ ยิ่งอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์ หรือว่าที่ตำแหน่ง aphelion เนี่ยก็จะเป็นจุดที่โลกจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ต่ำที่สุดครับ แล้วเผอิญว่าช่วงที่โลกอยู่ในจุด aphelion เนี่ยก็คือเดือนกรกฎาคม ช่วงที่โลกหันซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์พอดีครับ ส่วนตอนที่โลกอยู่ในจุด Perihelion หรือว่าช่วงเดือนมกราคมเนี่ยโลกจะหันซีกใต้เข้าหาดวงอาทิตย์ครับ หรือก็คือซีกโลกเหนือจะได้รับพลังงานแสงอาทิตย์น้อยกว่าซีกโลกใต้นั่นเองครับ แต่แกนโลกเนี่ยก็ไม่ได้จะเอียง 23.5 องศามุมนี้ตลอดเวลานะสิครับ โลกเรายังมีการหมุนควงหรือว่าการส่ายแบบลูกข่างด้วยครับ ซึ่งการส่ายนี้ก็จะทำให้แกนโลกเปลี่ยนไปครับ โดยการหมุนควงหรือการส่ายเนี่ยก็จะมีค่าประมาณ 25,800 ปี หรือก็คือขั้วเหนือของโลกเนี่ยจะเลื่อนพิกัดประมาณปีละ 50 ฟิลิปดาครับ การหมุนควงของแกนโลกเนี่ยจะทำให้ทิศเหนือของโลกชี้กันไปคนละทางครับ อย่างในปัจจุบันเนี่ยขั้วเหนือของโลกจะชี้ไปที่ดาว Polaris ซึ่งเป็นดาวเหนือในปัจจุบัน แต่เมื่อ 5,000 ปีก่อน มีบันทึกของอียิปต์โบราณที่บอกว่าดาวเหนือคือดาว Thuban ครับ และอีกประมาณ 15,000 ปีข้างหน้า ดาวเหนือก็จะเปลี่ยนเป็นดาวเวกา และในอีก 15,800 ปีข้างหน้า แกนโลกก็จะกลับมาชี้ที่ดาว Polaris อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วการหมุนควงหรือว่าการส่ายของโลกนี้เองครับ ก็ทำให้เมื่อราวๆ 15,000 ปีที่แล้ว แกนโลกเปลี่ยนทิศทาง จนทำให้ซีกโลกเหนือหันเข้าหาดวงอาทิตย์ในตำแหน่ง Perihelion หรือว่าตำแหน่งที่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดครับ นั่นก็ทำให้ซีกโลกเหนือได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในรอบ 25,800 ปีนี้ มีการประเมินไว้นะครับว่าซีกโลกเหนือณเวลานั้นเนี่ยได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์มากกว่าปัจจุบันราวๆ 4-8% ครับ ซึ่งนั่นก็ทำให้อากาศที่อยู่เหนือทะเลทรายสะฮาราเนี่ยร้อนกว่าในปัจจุบันมากๆครับ ความกดอากาศต่ำกว่ามากๆ ทำให้มันมีลมจากทะเลพัดเข้ามามากกว่าในปัจจุบันครับ และมันก็พาความชื้นเข้ามาในทะเลทรายสะฮาร่ามากกว่าตอนนี้มากๆครับ จนทำให้บริเวณชายฝั่งของแอฟริกาเหนือมีฝนตกชุก และก็มีพืชพันธุ์ที่เจริญเติบโตมากขึ้น แล้วพอมีพืชเกิดขึ้นนะครับ มันก็จะยิ่งเก็บความชื้นได้ดีขึ้นครับ แล้วพอมันเก็บความชื้นได้ดีขึ้น มันก็จะส่งผลให้เกิดพืชได้มากขึ้นอีกครับ แล้วเมื่อพืชมากขึ้น มันก็จะเก็บความชื้นได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกครับ ซึ่งก็ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตและเกิดขึ้นได้มากขึ้นอีกครับ เป็น positive feedback loop หรือว่าเป็นปรากฏการณ์โดมิโนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งทั้งทะเลทรายสะฮาร่ากลายเป็นสีเขียวทั้งหมดครับ โดยเราคาดว่าสีเขียวน่าจะเริ่มจากวงรอบนอกชายฝั่งที่ติดทะเลก่อนครับ และนี่ก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้กลายเป็นพื้นที่สีเขียว มีสภาพแวดล้อมแบบป่าและทุ่งหญ้าสะวันนา มีแม่น้ำและก็มีทะเลสาบ ให้สัตว์น้อยใหญ่มากมายมาอาศัยอยู่ รวมถึงมนุษย์โฮโมเซเปียนโบราณมาล่าสัตว์หาอาหารบริเวณนี้ด้วยครับ และไม่ใช่แค่ทะเลทรายสะฮาราด้วยนะครับ เราพบว่าพื้นที่สีเขียวได้ครอบคลุมไปถึงทะเลทรายอาหรับเลยทีเดียวครับ นักธรณีวิทยาสำรวจชั้นหินแล้วก็พบว่าช่วงเวลานั้นแอฟริกาเหนือมีฝนตกประมาณ 500 มิลลิเมตรต่อปีเลยทีเดียวครับ หรือก็คือประมาณ 1 ใน 3 ของปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยประเทศไทยในปัจจุบัน ปริมาณฝนตก 1 ใน 3 ของประเทศไทยในพื้นที่สะฮารานั้น ผมคิดว่ามันเยอะมากจริงๆครับ แล้วนี่ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ใต้ดินของทะเลทรายสะฮารามีน้ำหรือที่เรียกว่าอะควายเฟอร์หรือชั้นดินอุ้มน้ำที่มันจะสะสมน้ำในช่วงเวลานี้นี่เองครับ แล้วแหล่งน้ำใต้ดินนี้เองก็เป็นแหล่งน้ำของโอเอซิสกลางทะเลทรายที่เราเห็นในปัจจุบันนั่นเองครับ แล้ว Green Sahara เวลาที่พื้นที่เหนือของแอฟริกาเป็นที่ที่ชุ่มชื้นเนี่ยก็ได้กินเวลาตั้งแต่ประมาณ 15,000 ปีที่แล้ว จนถึงประมาณ 5,000 ปีที่แล้วครับ แล้วหลังจาก 5,000 ปีที่แล้วจนปัจจุบันครับ โลกก็ได้กลับมาหันซีกโลกใต้เข้าหาดวงอาทิตย์ในตำแหน่ง Perihelion อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วซีกโลกเหนือก็จะหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์ในตำแหน่ง aphelion แบบในปัจจุบันครับ เมื่อความร้อนเหนือสะฮาราลดลง ลมที่เคยพัดความชื้นเข้าแอฟริกาเหนือก็หายไป เมื่อความชื้นหาย ฝนก็หายครับ Green Sahara ก็ค่อยๆแห้งแล้ง จนมันกลายเป็นทะเลทรายอย่างในปัจจุบันครับ และกระแสลมก็เปลี่ยนจากพัดเข้าแอฟริกาเหนือกลายเป็นพัดออกไปครับ พัดทรายออกจากแผ่นดินไปตกที่ลุ่มแม่น้ำอเมซอนแทนครับ แล้วในปัจจุบันทะเลทรายสะฮาราก็ยังคงขยายพื้นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ รุกล้ำพื้นที่ทุ่งสะวันนาด้านใต้ของทะเลทรายมากขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วอย่างที่เรารู้กันแล้วนะครับว่าการส่ายควงของแกนโลกเนี่ยมันเป็นคาบครับ มันจะวนกลับมาเหมือนเดิมในทุก 25,800 ปี มันเป็นหนึ่งใน cycle ที่เรียกว่า Milankovitch Cycle ครับ จริงๆแล้วมุมเอียงของแกนโลกเนี่ยก็เปลี่ยนอยู่ระหว่าง 22.2 องศาจนไปถึง 24.5 องศาในคาบ 41,000 ปี แล้วความกลมความรีของวงโคจรโลกกับดวงอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนแปลงคาบในทุก 100,000 ปีเหมือนกันครับ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ก็มีผลที่ทำให้เกิด Green Sahara ทั้งสิ้นครับ เพียงแต่ว่าการส่ายควงแบบลูกข่างเนี่ยเป็นปัจจัยที่มีผลมากที่สุดครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์ก็พบว่าในอดีตนะครับพื้นที่นี้ก็มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนไปมาระหว่างสะฮาราสีเขียวกับทะเลทรายสะฮารานะครับ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาแล้วมากกว่า 230 ครั้ง ในระยะเวลา 8 ล้านปีที่ผ่านมาครับ แล้วเราก็คาดว่าการเปลี่ยนแปลงภูมิประเทศแบบป่า กลายเป็นพื้นที่แบบทุ่งหญ้าสะวันนาที่แถวๆกลางทวีปแอฟริกาเมื่อ 7 ล้านปีที่แล้ว ก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้วานรชนิดหนึ่ง ปรับตัวมาเดินสองขาหาอาหาร และวานรชนิดนั้นก็กลายเป็นต้นกำเนิดของโฮมินิด เผ่าพันธุ์ที่จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะครองโลกในภายหลังครับ และโฮโมเซเปียนที่เก่าแก่ที่สุดที่เราค้นพบ ก็เคยมีชีวิตอยู่ในโลกนี้เมื่อประมาณ 300,000 ปีที่แล้วครับ โดยเราพบฟอสซิลของเขาที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา ในประเทศโมร็อกโกครับ และในพื้นที่ที่พบฟอสซิลนั้นในปัจจุบันก็แห้งแล้งเกินไปจนมนุษย์โบราณไม่น่าจะอาศัยอยู่ได้แน่ๆครับ เราเลยคาดว่าช่วงเวลาที่เจ้าของฟอสซิลนี้มีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ 300,000 ปีที่แล้ว ตอนนั้นซาฮาราก็เป็นพื้นที่สีเขียวด้วยเหมือนกันครับ และแน่นอนว่าในอีก 20,000 ปีนับจากวันนี้นะครับ แกนโลกก็จะเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่ง ทะเลทรายซาฮาราก็จะเปลี่ยนเป็นซาฮาราสีเขียวอีกครั้ง ลูกหลานของพวกเราในอนาคตก็จะได้มีโอกาสเห็นป่าและทุ่งหญ้ากระจายไปทั่วพื้นที่ทะเลทรายซาฮาราและทะเลทรายอาหรับในปัจจุบันครับ มนุษย์เราอายุสั้นมากๆนะครับ เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของโลก เราเลยคิดว่าโลกนั้นหยุดนิ่ง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ เหมือนทุกอย่างอยู่ยงคงกระพันครับ เหมือนกับนกกระจอกที่มีอายุเฉลี่ยเพียงแค่ 3 ปีเท่านั้นนะครับ พวกมันจะคิดว่าต้นไม้นั้นหยุดนิ่งไม่เปลี่ยนแปลง จริงๆ แล้วต้นไม้มีการเปลี่ยนแปลง เติบโตแล้วก็ตายไปตลอดเวลา ซึ่งก็เหมือนกับโลกของเราที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา โลกเราไม่เคยเหมือนเดิมเลย ตั้งแต่โลกถือกำเนิดมาครับ สิ่งใหม่มาสิ่งเก่าก็จะหายไปเสมอครับ ไม่เว้นแม้แต่มนุษย์ด้วย เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นานนะครับ ฉะนั้นมีความสุขกับชีวิตมากๆครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อของครั้งหนึ่งที่ทะเลทรายสะฮาราเคยเป็นสีเขียวมาก่อน ที่พวกเราได้นำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปนะครับ แล้วถ้าอยากให้เรื่องหน้าหัวข้อหน้าเป็นเรื่องอะไรก็สามารถเสนอกันได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็ใครที่อยากพูดคุยหรือว่ามีความเห็นเพิ่มเติมหรือแก้ไขอะไรในสิ่งที่คิดว่าผมน่าจะพูดผิด ก็สามารถพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เพราะบางครั้งผมก็สามารถพูดผิดได้เช่นกัน ข้อมูลที่ผมหามามันก็เยอะมากๆจริงๆ หลายแหล่งข้อมูลก็อาจจะยังไม่แน่นอนหรือว่ามีการอัปเดตไปบ้างแล้ว อันนี้ผมอาจจะหลุดก็ได้ แต่ขออย่างเดียวว่าพูดคุยกันอย่างสุภาพนะครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้มากกว่านี้นะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่ากาแฟให้กับทีมงานคนช่างสงสัยต่อไปครับ และก็เหมือนเดิมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืม ช่างสงสัยเขาไว้นะครับ สวัสดีครับ